ป๊อก-มาร์กี้มีบ้านแล้ว อลังการห้าหลัง สุดหรู มีพร้อมทุกสิ่ง เจ้าสัวคุมงานเอง มาเผยบ้านหลังแรกสุดตื่นเต้นครับ กับหนุ่มป๊อก ภัสสรกรณ์จิราธิวัฒน์ ควงมาร์กี้ราศรีครับภรรยาดูบ้านหลังแรกในชีวิต ป๊อกนั้นบอกว่าตื่นเต้นมาก ไม่เคยมีบ้าน มีพื้นที่ของตัวเองสักที อยู่บนดินพื้นดินจริงๆ เพราะตัวเองนั้นโตมากับตึก ตอนนี้จะได้ย้ายไปอยู่บ้านแล้ว โดยคุณปู่จะสร้างบ้านให้เป็นคล้ายๆหมู่บ้าน มีทั้งบ้านของคุณพ่อของคุณแม่เล็กๆ ของพี่น้องป๊อก ของคุณพ่อพีทแพรพาย และพีทแพรพายก็จะย้ายไปอยู่ที่นั่นด้วย บ้านทั้งหมดนั้นมีห้าหลัง มีพร้อมทุกสิ่ง ทั้งยิม สระว่ายน้ำ คลับเฮาส์ มีสนามเทนนิส สวนผักออร์แกนิก พร้อมกับสนามเด็กเล่น บ้านหลังแรกนั้นประชุมกับฝ่ายต่างๆ ป๊อกบอกว่าเครียด เก้าสิบเก้าจุดเก้า เลย แถมเครียดเต็มร้อยไปเลย เพราะแบบบ้านนั้นได้เปลี่ยนไปจากที่ตกลงทำไว้เมื่อสามปีก่อน ก่อนจะพาไปดูสถานที่จริงครับ เป็นไซต์ก่อสร้างบ้านเจ้าสัวสุทธิเกียรติจิราธิวัฒน์ คุณพ่อของหนุ่มป๊อก ลงมาคุมงานเองทั้งหมด บ้านหลังใหญ่มาก มีทั้งห้องเก็บไวน์ แถมวิวดีริมแม่น้ำ ขณะที่ป๊อกนั้นครับก็ไปดูบ้านตัวเองบ้าง พอใจกับสตูดิโอของตัวเองมาก กว้างมาก พร้อมกับลุ้นว่าบ้านหลังแรกนั้นเมื่อไหร่จะได้เข้าไปอยู่ งานนี้บอกเลยว่าบ้านหลังใหญ่อลังการมากจริงๆ น่าอยู่มากๆครับ อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับ ที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตาม รับชมรับฟังกันด้วยนะครับ